พได้สึกต่อย้ําสวนครับไฟเลือกซ้อมมากี่วันวันสามอาทิตย์ครับกระซ้อมอยู่ที่ค่ายต่อย้ําสวนกันที่เดิมเลยใช่มีใครเป็นผู้บังคับสารมามีเพื่อนๆในค่ายครับกี่เพื่อนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละตอนนี้ยี่สิบสองครับสูงเท่าไหร่ครับสูงร้อยหกสิบสี่น้ำหนักแบบ่อยๆตอนนี้น้ำหนักป่อยๆห้าสิบหกหวยสไตล์อะไรครับซื้เมื่อ วันนี้เดีต้องมาเจอกับสิงดำเคยไปอยเขาไหมไม่เคยทางแรกเลยเนาะศึกษาเกี้ต่อยสิงดำยังออสิายเขาเมื่อจะตายมวยเข่าเลยวันนี้มาเจอสิงดำวางเกมวันแผนให้ดิอ๋อแก้เกมบนเวทีแล้วก็ต่อยตามสไตล์เราแต่แก้ไขอุปสรรคบนเวทีเลยเนาะใช่ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่ รอบน้อยวันนั้นมวยรอบเหมือนกันนี่ก็มวยรอบนี่ไฟสองป่ะใช่ครับเป็นไงวันนั้นที่รอบแรกไฟแรกไฟแรกก็ชนะครับชนะไปเร็เวทนี้เลยร้อยนาะวันนี้ก็เวทเดิมใช่ครับเี่วันนี้มาเอาชนะกับใครใช่ไหม เอาชนะอีกครับมั่นใจเลยมั่นใจถ้าวันนี้ชนะเข้ารอบเลยครับเมื่อกี้ลองสอบแล้วเป็นไงบ้างร้อยเก้าสิบห้ามาพอดีมาสบายเนาะร่างกายเฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสูบบุแข็งแรงพอมาอยู่หน้ากับใครเหมือนเดิมใช่ครับคุ้มมาขี่โลไฟนีม้คุ้มมาสองโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณมันเจ็ดสิบครับคนจังหวัดคนกาฬสินธุ์ครับฝากเชิญช่วยนะครับหน่อยฝากชาวกาฬสินธุ์ช่วยเป็นกำใจให้ด้วยครับวันนี้พร้อมไปชนะนะขอโชคดีไปครับ